มื้อวานเฮ็ดแกงเห็ดปวกไก่น้อยไปแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมกเห็ดปวกไก่น้อยค่ะทุกคนก็ต่อจากที่มื้อวานนะคะ ที่ไปเก็บเห็ดปวกไก่น้อยมาเนาะจ้าแบ่งแกงนำนะคะ แล้วก็แบ่งหมกนำเนาะจ้าวิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนล้างเห็ดให้สะอาดเนาะจ้าหลังจากนั้นก็ตำบักพริกใส่นะคะ บักพริกก็เป็นบักพริกกะเหรี่ยงบ้านเฮานี่แหละเนาะจ้าบัดทีนี้ก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้าผงนัวนะคะ เติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยเนาะค่ะทุกคน วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆแบบนี้เลยเนาะจ้าแต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นครั้งแรกเด้อค่ะทุกคนมาเบิ่งกันว่าปุ๋ยสิลืมใส่อีหยังบ่นะคะ หลังจากนั้นเฮาก็โคเล่ให้เข้ากันเลยเนาะจ้าหลังจากที่โคเล่ให้เข้ากันแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าปุ๋ยก็สิใช้นิ้วแตะชิมน้ำเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะจ้าถ้าพอดีแล้วนะคะก็เทใส่ใบตองของเฮาแบบนี้เลยเนาะค่ะเห็ดนะคะบ่ได้ปั้นน้ำออกเนาะจ้าน้ำก็สิหลายแหน่จักหน้อยนึงนะคะ เป็นความตั้งใจของปุ๋ยเองเนาะจ้าอยากให้มันมีน้ำนะคะใส่ลูกโดดลงไปแหน่จัก สามสี่ หน่วยเนาะจ้าทุกคนบัดทีนี้เฮาก็สิใส่อันวิธีการห่อใบตองแบบจุ่มเอาเลยเนาะจ้าพี่น้อง จุ่มไปจุ่มมาใบตองแตกก็สิยากอีกแล้วเนาะค่ะทุกคนก็ต้องค่อยๆระวังเอานะคะ นี่แหละค่ะวิธีการจุ่มของปุ๋ยนะคะ มีคนในหมู่บ้านเอาบักหอยจูบมาขายค่ะ ทุกคนแนมเบิ่งก็เป็นตาอ้วนดีอยู่นะคะก็ขายถุงละยี่สิบบาทเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยอุดหนุนนะคะ เอาถุงหนึ่งค่ะพี่น้องว่าตั้งแต่มีเงินซื้อก็คือซื้อเนาะจ้ากับข้าวนี่บ่อยากให้มันขาดเฮือนเลยนะคะ ผู้ใดมาขายอีหยังในซอยเฮือนปุ๋ยนี่ก็คือได้ขายจ้าพี่น้องว่าตั้งแต่เป็นแนวที่ปุ๋ยกินเป็นนะคะ ปุ๋ยก็ซื้อจ้าอุดหนุนนะคะสิบบาทยี่สิบบาทเนาะจ้าซอยกันไปนะคะ หลังจากนั้นก็มาดังไฟเนาะจ้าย่างเห็ดของเฮาเลยนะคะสักพักหนึ่งนะคะก็จะมีคนมาขายเทาจ้าทุกคน อันนี้ปุ๋ยกินบ่เป็นนะคะ ทุกคนตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็บ่เคยกินเลยนะคะพ่อกับแม่ก็เซากินแล้วเนาะจ้าก็เลยบ่ซื้อนะคะ ถุงละยี่สิบบาทจ้านี่นะคะ ถึงแม้ว่าสิเกิดเป็นลูกอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าบ่ได้หมายความว่าปุ๋ยสิกินเป็นเบิดทุกอย่างนะคะ ทุกคนปุ๋ยนี่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่คือเป็นคนที่เลือกกินแฮงนะคะ อันใดที่บ่เคยกินก็คือบ่กินจ้าปิ้งหมกเฮาไปจักพักหนึ่งเนาะจ้าทุกคนปุ๋ยก็สิมาเปิดเบิ่งนะคะ มาเบิ่งหน้าตาของเพิ่นจ้าบัดทีนี้ป๊าดก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะจ้าทุกคน ปุ๋ยก็เลยลองซิมเบิ่งนะคะ นี่จ้าทุกคนเป็นตาแซ่บบ่บักพริกก็สุกแล้วเด้จ้าปุ๋ยก็เลยจะลองตักไปกินเบิ่งเนาะจ้าปุ๋ยก็ตักแบ่งใส่จานนะคะปุ๋ยซิมรสเบิ่งบ้ามันขาดอีหยังเนาะว่าที่นี่นะคะปุ๋ยก็คิดบ่ทันออกจ้าพี่น้องจนกระทั่งปุ๋ยไปกินข้าวจนสิอิ่มแล้วนะคะปุ๋ยว่าอ๋อลืมใส่อย่างหนึ่งค่ะทุกคนลืมใส่ส้มติ้วจ้าพี่น้อง อันที่เหลือนะคะปุ๋ยก็เลยไปเด็ดส้มติ้วมาใส่ใหม่ค่ะ แล้วก็เอาไปย่างใหม่อีกรอบนึงนะคะ เอาไว้ให้แม่กินยามมื้อแลงเนาะค่ะปุ๋ยก็ว่าอยู่ปุ๋ยลืมอีหยังนะคะ คิดจังได๋ก็คิดบ่ออกค่ะ มันเป็นสิขาดๆอยู่เด้ตอนที่ปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือเฮ็ดใหม่แล้วเนาะจ้าใส่ส้มติ้วลงไปแล้วนะคะ เอามากินรอบแลงเนาะค่ะรอบค่ำนะคะ ก็คือแซ่บแฮงค่ะ ทุกคนกินบ่หยุดเลยนะคะ คุณยายก็ยอมยอมนะคะย้านมันเบิดจ้าพี่น้องเอาไว้ถ้ากินมื้ออื่นเช้านำเพิ่นว่าเนาะจ้าเออก็กินซ้ำนี้ก็ได้นะคะ ยอมกินเอานะคะ ทุกคนของมักเนาะจ้ากินปีละเทื่อนะคะโดนๆเนาะจ้าสิได้กินเทื่อนึงนะคะเห็ดก็ออกปีละเทื่อเท่านั้นล่ะจ้าเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮานะคะ